เปิดเกมหน้า grandstand มา ห้าสิบ เมตรสุดท้าย
จบแล้วครับขวามานี่
มาดูครับ นักแข่งจากเพื่อนบ้านของเราสปปลาววันศักดิ์ครับบีบีออโต้ช็อปครับ
นี่จักนี่จักนี่จัก เอาละครับวางล้อยังไงครับวางตำแหน่งยังไงครับว่าจะพ้นตรงนี้ไหมเบียดซ้ายครับเบียดซ้ายดีๆไปครับพ้นครับเอาแล้วครับตรงนี้ดีครับ
ทีเดียวครับเวลาดีครับ เวลาดีครับพอๆกับธงชัยกิจเกตเลยครับสำหรับหมายเลขศูนย์เก้าครับ
ตรงนี้ เอาละครับเหลือตรงนี้อีกทีครับเลาะไปครับไปได้ครับพ้นครับเอาละครับ
ทำได้ดีครับสำหรับ
จุดปัญหาสองจุดนักแข่ง
นักแข่งเพื่อนบ้านของเรา
ทั้งหมดยังไปได้ดีอยู่ครับนักแข่งจากเพื่อนบ้านของเรานะครับยังไปได้ดีอยู่นะครับ
นี่ครับนักแข่งตัวเต็งอีกหนึ่งท่านครับวิเชษฐ์ปินมาลาครับ
ถอดฝาท้ายออกแล้วเหมือนกัน
Nexter โชคพอยครับถอดฝาท้ายแล้วเหมือนกันครับสำหรับเจ้าแพะครับนี่วิเชษฐ์ปินมาลาครับนักแข่งฝีมือดีครับตัวเต็งอีกหนึ่งคนนะครับในรายการนี้จะมาเกือบเสียของ
ถอดฝาท้ายแล้วเหมือนกัน เกือบครับ